สวัสดีทุกท่านค่ะบอสกันตามมาแล้วนะคะยินดีต้อนรับสู่สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ background ด้านหลังนะคะอยากจะมาบอกทุกท่านว่า กิจกรรมสนุกๆรอท่านอยู่นะคะช่วงปิดเทอมนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงวันสงกรานต์นะคะหรือว่าวันหยุดต่อเนื่องไหนๆนะคะคุณลูกค้าสามารถมาพักผ่อนกับครอบครัวได้นะคะช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆมาเที่ยวได้นะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้านะคะจองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะมา 10 ท่านนะคะกันตาจะแถมหมูกระทะให้ 1 ชุดค่ะมา 10 ท่านแถมหมูกระทะให้ 1 ชุดนะคะทุกท่านจองเป็นแบบแพ็กเกจนะคะแพ็กเกจของเรามีตั้งแต่ราคา 990 บาทต่อ 1 ท่าน 1,100 ต่อ 1 ท่านแล้วก็ 1,300 บาทต่อ 1 ท่านค่ะชอบแพ็กเกจไหนชอบราคาไหนทัก inbox มาได้หรือว่าติดต่อมาที่ LINE แอดของเรานะคะ @ayara_riverquare นะคะ background ด้านหลังนี้เป็นการท่องเที่ยวที่เที่ยวที่จุดเดียวนะคะเป็นการเล่นทางน้ำสวนสนุกลอยน้ำ สวนสนุกลอยน้ำไปกับแพค่ะทุกท่านค่ะไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะคะในราคาแพ็กเกจนี้มีที่พัก1คืนอาหาร3มื้อแล้วก็กิจกรรมล่องแพเปียกพร้อมเครื่องเล่นค่ะและช้างเนี่ยนะคะทุกท่านสามารถแวะไปเยี่ยมชมปางช้างไทรโยคห่างจากตัวรีสอร์ทประมาณ5กิโลเมตรค่ะซึ่งมีกิจกรรมปั้นป้อนอาบนะคะซึ่งคุณลูกค้าสามารถชำระเพิ่มได้นะคะ1ท่านราคา500บาทนะคะหรือจะแวะไปป้อนอาหารช้างอย่างเดียวก็ได้นะคะ1ชุดเพียง100บาทนะคะรักช้างสนับสนุนช้างอยากจะช่วยเหลือช้างก็มาพักที่สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะและนอกจากที่รีสอร์ทที่ปางช้างแล้วนะคะทุกท่านสามารถไปเยี่ยมชม เส้นทางรถไฟสายมรณะหรือถ้ำกระแสแล้วก็ เมืองมัลลิกาน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะแล้วก็ปราสาทเมืองสิงห์ค่ะหลายๆอย่างที่ทุกท่านได้ฟังมานี้นะคะทุกท่านสามารถมาพักแบบ3วัน2คืนนะคะและท่านใดที่ไม่มีรถก็สามารถนั่งรถไฟมานะคะเดี๋ยวทางรีสอร์ทไปรับที่สถานีรถไฟนะคะที่ใกล้บ้านที่ใกล้กับสถานที่ของเรานั่นก็คือถ้ำกระแสนั่นแหละค่ะนะคะหลายๆท่านที่ชมไลฟ์นี้อยู่นะคะคลิปนี้อยู่ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ @ayara_riverquare นะคะหรือโทร 0917927117 0917927117 นะคะยินดีให้บริการทุกท่านค่ะวันนี้บอสกันตาลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ